ถ้าเรามองไปนะคะ เราจะเห็นนี่อันนี้คือลิฟต์นะคะ เป็นลิฟต์ที่ขึ้นมาจากสถานีเนาะเราจะเห็นว่ามันมีสัญลักษณ์หนึ่งนะคะ แล้วมีการเขียนว่า K Star Road ค่ะทุกคนมองลงไปที่พื้นเราก็จะเห็น K Star Road เหมือนกันนะคะ และเงยหน้าขึ้นมาค่ะ เราก็จะเห็นกับเจ้าน้องตุ๊กตาหมีตัวหนึ่งนะคะ เขียนว่า Gangnam นะคะ ยืนอยู่ใต้ป้าย K Star Road น้องหมีตัวนี้นะคะ มีชื่อว่า Gangnamdol ค่ะ Gangnamdol ก่อนอื่นเลยขอเล่าให้ฟังก่อนว่า K Star Road คืออะไรนะคะ K Star Road เนี่ยหรือว่า Gangnam Star Road นะคะ อยู่ในโปรเจกต์หนึ่งของเขต Gangnam ค่ะ ที่เขาเนี่ยได้มีการจัดทำขึ้นเพื่อที่จะมากระตุ้นการท่องเที่ยวและโปรโมทให้นักท่องเที่ยวที่เป็นแฟนคลับศิลปินเกาหลีเนี่ยเดินทางมาที่ย่านนี้มากขึ้น ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาปักหมุดเช็คอินที่นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คให้คนเนี่ยมาเดินตามหานะคะ ตุ๊กตาหมีหรือว่า Gangnamdol ที่เป็นตัวแทนสัญลักษณ์ของ Idol แต่ละวงนั่นเอง ว่าไปนั่นนะคะ ขนาด Idol เองยังเคยมาถ่ายรูปกับเจ้าตุ๊กตาประจำวงของตัวเองเลยอะ่ะ เพราะนั้นเราเองก็ไม่ควรพลาดเหมือนกันในฐานะแฟนคลับก็ควรจะต้องมาที่นี่เช่นกัน